ทีมฟุตบอลทีมโมเดลครับ อันนี้พี่ลุงนะครับผม อันนั้นต่อต่อนะครับ อันนี้จานอ้อครับ อ่าจานยังแห้งคักเลยแม่กี้มือประตูคือเก่าครับปีนี้ โอเคเลย โอ้ คักคัก นี่ ที่นะครับมือกล้องครับจานที่ โอ้โหครับสุดยอดมากครับสุดยอดในการ <laughs> เอาครับสุดยอดครับคุณ หน่วยหนึ่งครับผมโอ้โอ้โหสุดยอดมากครับ
ไปยังต้องลงช่วงล่างนะต้องลงพร้อมกันสิ เอาหน้ามาป้องกัน
<laughs> เรียบร้อยดีครับเป้านำแล้วว่าก็คือว่าต้องเล่นยากเลย เรียบร้อยแล้วครับจุกแล้วครับดอกหนึ่ง
ต้องยอก ผู้ปวดหน่อยยอกกูเนี่ย พักเอิกนะ
แค่มันจริงเขามีมันขันออกเลยนี่มัน ฮะ ไทย ไม่รู้ว่ะ ไหนท่านจะหนึ่งมั้งเพราะว่าไอ้ไทย
นี่อย่าง
เขาว่าเล่นแบบนี้มันจะเมียกวนนะมันจะเมียกวนเตียม
มามา สองคนสองคน
โอ้โห
ไอ้ตองนี่ไอ้ตองกำลังเอาเกือบมา ไอ้ตองครับ
เอานี่พอดีไปนี่ ห้า
สองไง
ห้าก็ครบแล้วเนี่ย
ผมเลย ก็ตัวเปลี่ยนอีกหาคน
แม่นกันลายๆกันได้จังคนเลย
เอานี่ครับ
นี่ไม่เสียอยู่ไม่เสียอยู่
แทบสนาม
เจอดอกเมื่อกี้แล้วดังเสียเลยนั่นน่ะนะ
มาเลยไอ้ ไม่ต้องใส่
เออไปไปไหนไปจับประตูไปไปจับประตูไปจับประตู
มาเลยไอ้ ตีเพิ่มกลับมาแล้ว ตีซับซ้อมซื้อดอกตีไอ้ตองมาละ
ครบไป
ไอ้ตอง
ครบแล้วปะ
ไอ้ตองมา
ไอ้สัน ไอ้สัน จับประตูไหม
เออเออแม่นไอ้สันจับประตูปะ
เอาไว้จับประตูไหม
เดี๋ยวเก็บแป๊บ
เดี๋ยวถ่ายเปลี่ยนดอก จังเปลี่ยนจังเปลี่ยนจังเปลี่ยนกันออกกันเขาเอา <laughs> นี่แบกหลังก็หนาใช่ไหม <laughs> เออ เออ เออมาฐานมาฐานมาฐาน เข้าไปแล้วครับหนึ่งประตูครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหก หนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกห้าตั้งเอาไปตั้งเป็นหกหกพอดี เข้าไปที่นี่นะ อ่าตองมาแล้วครับ พร้อมกินซีวิตมาเรียบร้อยแล้วครับ
เดี๋ยววิซีครับวิซี
เออ
ตาน้ำมันมวย นี่บุรีดีท้าค่ายเสียนบ่เนี่ย เดี๋ยวให้เปล่าแล้วยืนปิด
โอ้โห
โหดโพดบริการวอล์กเลย
ยิง โอ้โหเออ
ทางไหนเนี่ย
ทั้งพี่ทั้งพี่
ไปไหนแล้ว เสียเหลืองไปต่างๆวะ ดอกแรกก็สุกแล้ว
ก็มีหรอปะดิ
เมื่อยแล้ว ไปเตะดอกเดียวเมื่อยแล้ว
เอาไปล้างหรอ
อย่าอย่า
มาดูดิมา
มึงเชื่อกันมึงเชื่อกัน เตะตะกร้อ เออวันนี้วัน
โอเคครับ เดี๋ยวไปสำนีกันนะครับนะ